สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนทำสื่อเพื่อสังคม ผม thaedsak จำนงค์ศิลป์ เป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ชมครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมานี้มีการพูดถึงละครที่ออกอากาศทางช่องสามนั่นก็คือ ดอกส้มสีทอง ซึ่งก็มีผู้ปกครองออกไปร้องเรียนในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมว่าเนื้อหานั้นไม่มีความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอฉากที่สะท้อนถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ ที่นำเสนอหลายฉากในหลายตอนของละครเรื่องนี้ รวมถึงการพูดการจาของผู้แสดงนำ ในท้ายที่สุดครับวันนี้ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเกี่ยวกับสื่อก็เรียกผู้สร้างรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานีนั้นไปพูดคุยก็ได้ข้อสรุปครับคุณผู้ชม ผู้บริหารของช่องสามรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนของภาครัฐ ก็ตัดสินใจให้ละครเรื่องนี้สามารถเผยแพร่ออกต่อได้ ซึ่งก็เท่ากับว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้บริหารของช่องสามเลือกที่จะเอาผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าผลเสียจากการได้รับชมสื่อที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน นี่ก็สะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนั้นเป็นอย่างไร หน้าด้านหน้ามึนเห็นประโยชน์ของตนเองมากกว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน สะท้อนให้เห็นหัวจิตหัวใจของผู้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ ดังคำกล่าวที่ว่ามีแต่หัวไม่มีสมอง ไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ พูดได้ว่าเป็นเรื่องของสิทธิและเสรีภาพในการนำเสนอ คงต้องสรุปปิดท้ายกันตรงนี้เวรกรรมจริงๆครับคุณผู้ชม สักวันหนึ่งลูกหลานของคุณจะกลับมาด่าเช็ดหัวของคุณเอง หรือไม่ก็ตระกูลของใครบางคนก็คงจะต้องไปเป็นเมียน้อยของชาวบ้านเขา ผมพูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายถึงตระกูลมาลีนนท์ผู้บริหารช่องสามนะครับ สวัสดีครับ